ไปตลาดกันพี่น้องไปค่ะคุณน่ะสะเสริมสิพาเข้าตลาดแย่งสว่างมื้อนี้สิมาซื้อของนั่นแหละคือสะเสริมเว้านั่นแหละค่ะมื้ออื่นสะเสริมจะไปเฮ็ดบุญเนาะเฮ็ดบุญอยู่วัดบ้านเล่าเพิ่นเฮ็ดอันงานฮดพระนั่นแหละที่สะเสริมเว้าให้ฟังนะคะแล้วก็เลยจะไปเฮ็ดบุญจะเฮ็ดโรงทานมื้ออื่นจะไปซื้อเครื่องเฮ็ดข้าวเปียกเนาะแต่ว่าเราจะไปซื้อเส้นข้าวเปียกอีกตลาดนึงค่ะตอนนี้เราก็พามาตลาดแลงนะคะเป็นตลาดแจ้งสว่างตลาดที่ใหญ่ที่สุดในหนองคายก็ว่าได้เนาะค่ะเป็นตลาดแลงที่ใหญ่ที่สุดในหนองคายตลาดแลงคือตลาดขายตั้งแต่ประมาณช่วงเที่ยงขึ้นไปนะคะนั่นละไปแจ้งสว่างไปหามาเบิ้งกระดูกหมูค่ะเนาะมาเบิ้งกระดูกหมูแล้วก็เครื่องของนั่นแหละเด้อค่ะไปพี่น้อง สวัสดีค่ะ มา ลืมเขา บางเทื่อก็ได้ลงๆลืมๆพี่น้อง
ได้ครับ
เห็นนี่ยังก็อยากไปเมิดเด้ น้ำเนาะเย็นๆไป เมื่อนี้เขากินจากน้ำแล้วนี่
ได้นะ
กาแฟ น้ำแข็งใส แต่ว่าร้านน้ำขายดี เขาจะไปซื้ออย่างเธอไปเบิ้งกระดูกหมูก็แล้วเนาะ
กระดูกหมู หัวไชเท้า
เออ แต่ว่าฉันมีเงินอยู่อันนี้นี่ฉันไม่ได้กดเงิน โอ้นี่เด้เธอว่าอยากได้เสื้อลายนะบัง ไปร้านหมูก็ อยากกินหางหมูนี่น้อยหันเองนี่เนาะ
ไปอยู่นะ
ไปเบิ้งปะ โอ้บางผักเนี่ยหลายหลายเครื่องใส่ของใส่ค่ะเอ้ยของซื้อ หางเด็กก็ มาเบิ้งหมู ช่วงนี้เนาะค่ะมันก็เป็นเทศกาลนะคะมื้ออื่นนี่ก็สงกรานต์มื้ออื่นมื้อนี่ก็สงกรานต์ พี่น้องป้องปายเพิ่นก็มาหลายหลาย หอมมักทุเรียน แม่บ่มีหางหมูอันแบบน้อยๆคือตะกี้อีกบ่ กระดูกหมูนี่โลละเด้เนี่ยจ้า อัน ซับให้อีกได้บ่เนี่ยจ้า หรือว่าเอาเนาะอันหมายถึงจังซี่เอาอีกจักสองสิ้นเอาผ้าเครื่องสินะได้บ่
มีทำนี่บ่มีอีกบ่
อัน5 โลมันได้หลายบ่ว่าลองเบิ่ง5 โลอีกเบิ่งก่อนนะจ้า <laughs> ว่าหันมาซื้อหางหมูหน่อยน้ำเล้าน่ะค่ะเอาไปย้อยแล้วมันละแซ่บปะเนี่ย มันบ่มีเนาะ แต่ว่าหางหมูสำเร็จน่ะมันมีอยู่ดอกค่ะหางหมูอันที่ว่าแบบเป็นแพ็คเป็นกิโลน่ะ แต่ว่ามันนั่น มันสั่นๆอ้วนๆน่ะนะ อยากให้เพิ่นซับให้ก่อนค่ะเพราะว่าเฮ็ดให้มันแบบว่าทั่วถึงเนาะ
นั่น
คนซื้อข้าวเปียกเพิ่นก็สิมักแบบขอกระดูกหมูนี่ <laughs> โคโลเคเลหลายอันข้าวเปียก100ถุงมีกระดูกหมู50จังซี่มันก็บ่ไหวเด้เออก็เลยบอกเพิ่นซับให้ มีหยังกินบ่มีหยังกินกับมีความนวลนั่นล่ะค่ะอมแล้วก็ขายเนาะ เดี๋ยวให้แม่เราซับให้ไว้ก่อนค่ะลองเอา5 โลก่อนเนาะ เดี๋ยวให้แม่เราซับถ่าค่ะซับเมื่อรถก็ได้แล้วจ้าเดี๋ยวค่อยลองสั่งมาจากโลเนาะไปซื้อ
มึงสิ้นหมูยอเด้
ลูกชิ้นค่ะ
พี่แพนน่ะบ่
เอาไปซื้อไปเป็นแผ่นเอาไม่ค่อยงาม ลูกชิ้นเอาลูกชิ้นหมูเนาะ
ชิ้นเนื้อไหมหมูป่ะ
หมูปะ
หมูก็ได้
ใส่ข้าวเปียกมันก็จะบ่เอาหมูบ่ ลูกชิ้นหยังก็ได้ดอกล่ะ อันไหนของอันไหนหมูเนี่ยจ้า
หมูตัวนี้ค่ะ
หมูเนาะ โลละได้จ้า
โลละ100ค่ะ
โลละตัวน้อยก็คือกันบ่
กันจ้า นะคะ
ลูกน้อยมันก็สิได้หลายลูกเด้ล่ะ อันนี้จากโลปุ๊เนี่ยลองสั่งให้แน่หน่อยจ้า สนะจ้า หลายอยู่ดอกมีหมูยออีกแต่ว่าบ่ใส่เลือดเด้อค่ะมันเป็นเละๆนะ เป็นบ่มัก ขอบคุณค่ะ แม่ค้าเพิ่นใจดีใจดีจ้ะไปได้เลยจ้า
ง่ายๆแถมเลย
ซื้อง่ายแถมเร็ว250ขอบคุณค่ะ หมดแล้วเนาะถ้าลูกชิ้นเนื้อมันก็แซ่บอยู่แต่ว่าขอเป็นลูกชิ้นหมูแต่ว่ามันก็เป็นแต่เด้งดีเนี่ยของพี่แล้วงามดีค่ะแซ่บมาซื้อได้อค่ะ <laughs> ว่าแล้วเนาะจ้า จ้า ขอบคุณค่ะ ได้กระดูกหมูแล้วปรุงนัวๆเห็ดหอมเขามีแล้วเนาะบ่ำเนาะ
นี่แหละ
เห็ดหอมมีแล้วเหลือแต่หัวอันขาวๆหั่นกับแครอท
ไม่ใช่ ไม่ใช่เท้า
ใส่แบบเครื่องในนั้นละกันหมูยอค่ะไปขอบคุณนะจ้า โอ้อยากนี่เนี่ยนี่นะฉันอยากนี่เนี่ย ผักเกษตรนะบ่แล้ว
จะทราบไหม
อยากกินผักเกษตร ซึ่งเขาเปียกขึ้นมา นี่ร้านนี้ มันค่อยมีอันนี้
นี่ดิเห็นแผ่นเนี่ย
ซื้อหมูยอนี่ล่ะมันแซ่บอยู่วางกันย่ายจะลืมได้บ้าง เดี๋ยวเลือกอันนี้เด้
40เหมือนกันค่ะหมูยอจะเป็นราคาเดียวกันเลยค่ะพี่
40 บ่ อันนี้เคยกินละมันแซ่บอยู่เด้ค่ะ
จ้า
เอาไปใส่ข้าวเปียกเนาะ
ตัวนี้เป็นของร้านให้เองเลยค่ะ
อ้อบ่จ้า
จ้า ทำจากท่าบ่อนะคะ
มีจากสาขาอยู่หนองคายอยู่วัดธาตุอะแม่นบ่
วัดธาตุกระเนียนค่ะพี่
อ้อ เนาะ
คนซื้อดอนไปขายบางหัน
แม่น
จ้าวันนี้แกเปลี่ยนให้อีกคนนึงไปขาย
สอง เพราะว่าเขาก็บ่ได้เฮ็ดตอนใหญ่แม่นบ่ให้เป็นลูกเต๋าเดะเนาะใส่ข้าวเปียก
แม่น
200 บาทค่ะอย่างเดียวนะคะ
จ้าลูกชิ้นได้แล้ว ชิ้นได้แล้วเหลือหยังอีกเครื่อง
ขอบคุณค่ะ
หอมเจียวบ่
น้ำเกี่ยว
หมูยอลูกชิ้นกระดูกหมูเลยเด้พอแล้ว
ครบละ
เหลือแต่พวกเครื่องผักมันน่ะหัวไชเท้าแล้วก็แครอทเนาะหมดเงินแล้วเดี๋ยวเราไปกดเงินอยู่พุ่นก่อนแล้วค่อยไปซื้อตลาดใหม่
แม่น
<laughs> ตลาดนี่หมดเงินพอดี ไปค่ะจะไปตลาดวัดธาตุได้ป่ะเนี่ยพี่น้องแล้วตลาดแจ้งสว่างจะไปตลาดวัดธาตุตลาดเล็กอีกหม่องนึงค่ะเพราะเราจะไปเอาเส้นข้าวเปียกเนาะ กับเจ้าประจำมันค่อยแซ่บพี่น้อง ลืมข่าวค่ะผ่านมาทางนี้พอดีก่อนจะไปตลาดวัดธาตุมาซื้อแนวใส่ก่อนเนาะซื้อขออัน จอกรุ่นใดล่ะเธอค่อยสิแซ่บ โอ้ค่อยสิแซ่บซั่น ค่อยสิพอดี เบิ่งขนาดกัน อันนี้ได้บ่เนี่ยเธอรุ่นนี้
นั่นก็ได้อยู่
เนาะใหญ่อยู่ดิ
เออ
โทรศัพท์
เอาจะแพง
นี่ใส่นี่สิพอดีอยู่ดอก บ่หมดโอ้บ่อิ่มก็ให้เพิ่นมาเอาใหม่อีก เอาใส่นี่อันนึงมันก็100เอาจาก300เนาะเพื่อของหวานน้ำ อันนี้ มันต้องใส่ซ่อมเด้ ซ่อมเขาจะเอารุ่นนี้แล้วเนี่ยมันก็จะบ่นั่น
อืม
ซ่อมเอารุ่นนี้ มันมีอะไรเนี่ยจ้ะ
มีแพ็คนึงมี100 อันจาก 35 บาท
100 คือกันเตี้ย น่าจะฮอด100อันนั้นก็100กว่าอยู่เด้อเนาะ
สองอันซะ
สองอันเนาะ สองอันบ่วงต้องเอาเป็นแบบบ่วง เอาแบบสดได้นะ นี่แหละแต่ว่ารุ่นใหญ่บ่มีกว่านี้บ่ ถามเพิ่นกันเอารุ่นใหญ่
อืม สองเอาอีกบ่
200ก็พอละ บ่เอาส่ำนี้ล่ะเอาซื้อไปเพื่อแล้วนี่จ้านี่เป็นหาจะเฮ็ดของหวานพร้อมเด้ค่ะก็ได้ซื้อไปโลดพอดีได้เข้าร้านพอดีเนาะซื้อเครื่องของหวานเฮ็ดของหวานกับข้าวเปียกเอาน้ำตาล6ซะเพื่อมันบ่หวาน <laughs> เอา ทุก
เดี๋ยวนะไป
ได้แล้วสิพาไปตลาดแลงเด้อค่ะยังเหลือพวกผักพวกหญ้าปะเนี่ยเนาะอันนี้เขาก็ได้เครื่องของหวานนำเอาลืมกล้องโฟม
ไปครับ
<laughs> ก็นะ ซื้อน้ำมะพร้าวเนี่ยจ้า
อืม
แก้วใหญ่โลดเด้อมีบ่
ไป ใช่นี่ป่ะ
ตลาดวัดธาตุก็บ่ได้แพ้กันพี่น้องคึกคักค่ะ ซื้อเส้นข้าวเปียก <laughs> ซื้อหยังจ้า ซื้อปลา ไปเอาเส้นข้าวเปียกน้ำเราก็นี่ร้านนี้ก็สิซื้อข้าวเปียกตลอด <laughs> สวัสดีค่ะซื้อเส้นข้าวเปียกกัน อันอยากได้เส้นอันนี้นั่นเนี่ยจ้าเนี่ยมากันเนี่ยพี่มีจากโลเนี่ยพี่เอามาจากโล เอาหลายยุ่มอันนั้น10
อันนั้นน่าจะเกือบ10
เขาว่าเจ้าจากโลก็แต่ละเทือเขาออกจากโลว่าเถอะ
30
หมอเบอร์50ได้เนาะ น้ำซุปมันจะพออยู่ดอกเนาะเธอว่าปะ
พอเอา30เลย
เอา30โลซะ
น่าจะไม่ถึงค่ะ
เอาเบิร์นี่ก็ได้
เอาอัน อยู่นี่มันได้เท่าไหร่เนี่ยจ้า เดี๋ยวลองนับกันเนาะ อันมันมีเส้นเจ้าอื่นมันมีเส้นรุ่นนี้อีกปะ ที่มันเอามาขายคือกันเหมือนบ้าจ้า
เดี๋ยวโทรถามแกให้
จ้าถามแล้วไงเนี่ย นี่นะมันมี3แบบอยู่เด้อพี่น้องเส้นนะสี่
มีสี่แบบ
มีสี่แบบแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าแบบนี้มันโอเคมันเป็นเส้นกลมที่เป็น เหนียวเหนียว แต่ว่าเส้นที่ลวกเร็วๆน่าจะเป็นรุ่นไหนบุเนี่ยจ้า สุกเร็ว
อันนี้จะเป็นสุกเร็วจ้ะอันนี้เป็นเส้นลาว
สุกเร็วสุกเร็วนิ่มๆเหมือนเส้นนั่นเหมือนเขากินนี่อย่าง บอกว่าถือ อันนี้เสื้อหรือเปล่าเนี่ยเธอ ซื้อน้ำพี่เพื่อนเรานี่หรือเปล่า
เชี่ยวเลย
ถุงละ100เนาะ ถุงละ100นี่น้ำเนาะ
ได้17 โล
ได้17 โลอยู่นี่
ลูกมีเส้นอีกบ่อยู่บ้านน่ะ
เส้นละโอ้เส้นข้าวเปียกอันนั้นตัวเนี่ย
เส้นลาวเส้นใหญ่ค่ะ
<laughs> เส้นใหญ่ๆที่ว่าเพิ่นตัดๆนุ่มๆนะ คันแม่นคิดอยากเขาพอซื้อไปกินอยู่เด้แต่ว่าหากินพร้อมมัน หากินพร้อมเพิ่นมื้ออื่นเอา <laughs> เป็นจักบาทจ้าหอมน้ำอันถุงหนึ่ง เมื่อไรนี่แนวใส่แล้วเขาก็ไปเอาผักน้ำพี่เพิ่น ตลาดก็ถือว่าคึกคักแน่อยู่เด้อล่ะเนาะจ้ามันก็ยังเว้นอยู่ เพราะว่าช่วงนี้คนก็กลับบ้านกลับเฮียนมาหลายอยู่ จ้ะ
860 บาทจ้ะ
860 บาท
คิดให้38
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปเอาหัวไชเท้าแครอทอีหยังนำเลาแล้วค่ะ
แม่น
แล้วเนาะแล้วนอกจากนั้นเราก็ค่อยหาซื้อแนวกินเราเด้อค่ะเอาแนวกินที่เราจะเฮ็ดก่อน อันแม่ค้าเป็น แม่ค้าเป็นไป
เอาไว้นี่ก็ได้เขามาหาแบ่งเงี้ยเอายืนไปรออยู่คืนมาอยู่
คืนมาอยู่บ่ล่ะ เออจะบ่ออกพุ่นหรือเปล่า
หนักไปเรื่อยดิ
เอาแม่มาได้อยู่
นั่น
บ่ได้เป็นหยังเลยจ้ะ แค่ถุงมันขาดซื่อๆ กล้ามใหญ่บ่พี่น้องอ้อ ป่ะ <laughs>
ไป
ซื้อข้าวเปียกจ้ะมื้อนี้ อันนี้โหลละเอาจากโหลดีป่ะเธอเอาหัวใหญ่ๆจากโหลดี
เอานี่แหละ จะหารู้ป่ะ
ได้หลายป่ะล่ะเดี๋ยวลองสั่งมึงกันเนาะ
ใส่ละลายมันเสียบ
บ่หมายถึงว่าลองสั่งมึงกัน มากหัวอ้วนนะมันค่อยฝานง่าย หัวใหญ่ๆ
เฮ็ดหยังกินเจ๊
จะไปเฮ็ดอันนี้แหละจ้ามื้ออื่นจะไปงานบุญ จะไปเฮ็ดโรงทานสิต้มข้าวเปียก <laughs> ต้มข้าวเปียกซั่นได้เส้นข้าวเปียกทั้งหมดได้อัน20 โล
เอารู้
แล้วก็มีแผนสองเขาซื้อเส้นแห้งไปพร้อมเนาะค่ะเพราะว่าเส้นข้าวเปียกเพิ่นได้20 โล หมดแล้ว หลายบ่เนี่ยเอาอีกแล้วเนาะแซ่บอยู่ดอก
เอาอีกไง มันแซ่บดิเนี่ย
มีหัวใหญ่ๆบ่พี่มีอีกอยู่บ่ ปอก เอาสีนี่น้ำเนาะ
ชี
เอาสีนี่น้ำให้มันมีสีสัน โอ้ย เอา เพิ่มมาจ้ะเอาแครอทน้ำ หนึ่งสอง สามอ๋อ อันนี้เจ้าสี จ้าเพิ่นเฮ็ดงานอหย่างบ่งานหดหยังสักอย่างนี่นะเพิ่นจะ
เพิ่นหด
บ่รู้คือ
เพิ่นเฮ็ดพระหดพระ
บ่ พอบ่สีนี่
พอแล้วล่ะ
เนาะอันสีนี่เอาสี เอา
หอมต้นน้ำเนี่ย
หอมต้นเอาเป็นมัดเลยก็ได้จ้า
ไปซอยใส่เนี่ย
มีอัน
มีน่ะ
ขอบคุณค่ะอันนั่นดิ
ขอบคุณครับ
หอมเจียวล่ะ ดิ น้องมันก็ใส่ผักแค่นี้แหละเนาะ
พอละพอละ
ต้นหอมกับอันนี้
ได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ ไหนๆหูดำมาไปไว้ก่อนค่ะได้ข้าวเปียกแล้วก็ได้ ครบเลยเด้เครื่องเพิ่นเห็ดหอมเขามีแล้วเนาะ ไป
เอายังก่อนดีเหรอ เอาแข็งที
หอยแข็ง พันหอยแข็ง
เจ้าอุ่นไม่อยากกุ้งมาวะ
นับให้แน่เด้อ โตใหญ่หลายก็บ่อยากเด้
ได้ยังเด้อ
ไปเฮ็ดน้ำส่วนหั่นนะ
ขีดนึง
เอา
50 บาท
50 บาทเอา ไปใส่น้ำแจ่วหั่นซื่อๆ อันนี้สองอัน อันนี้กระดูกอ่อนแม่นบ่เนี่ย
อันนี้กระดูก อันนี้จะอ่อนเลย อันนั้นจะเป็นกระดูกสันหลังที่มัน
อ๋อ อันนี้เป็นจังสี่โลละอะไรเนี่ยจ้ะ120กระดูกต้มข้าวเปียกมันบ่แม่นอันนี้เด้ล่ะเนาะ
แม่นจะเป็นสันหลัง อันนี้มันจะติดกระดูกอ่อน
จ้า โอ้พี่น้องแต่ละคนกะเหงื่อออกหมด <laughs> อากาศผู้ว่างหันเพิ่นวัดได้ยัง40อยู่เด้อขนาดอันยังก็ พอป่ะน่ะพออยู่ดอกเนาะใส่เจียวซื่อๆ
พออยู่ เหลือตั้งเยอะน่ะ เฮ็ดอะไร
พันหอยแข็งเฮ็ดนิดหน่อย
260กับอันนี้50เป็น310 บาท
นั่นค่ะ
310
ครับ ไป
ไข่80 บาท ในบัม
ข้าวน้ำสองลูก
อันนี้เพิ่นขายเป็นลูกนะ บ่
รู้ละ
อันนี้ค่อยเป็นหน่วย เอาคืออันนั้นมันเครื่องนึงประมาณจากโลจะไปไหวซื้อๆดอก เอาเครื่องนึงก็ได้ เอานี่เนาะนี่สองหน่วย
สองหน่วย
จากย่างละ3 4 เอาบักพร้าว
มะพร้าวสองลูก
เฮ้ยสองสุดว่ะ
เนี่ย
อันนี้ราคาเท่ากันเหมือนบ่น้อยๆน้อยๆ มาหนู แทงให้อีกเนี่ยมา
ได้ครับ ได้ครบแล้วเหรอ
ห่านเขียวๆเอียกบักสม ไป
ขอบคุณครับไป
ได้ของไหวพร้อมแล้วค่ะ
ชื่ออีกเหรอ
ซื้อหมวดซื้อหวยซื้อหยังก็เนี่ยลืมมวย <laughs> อ๋อพี่น้องยางตายออกแล้วค่ะมึงดูป่ะเนี่ยสิเก็บของไว้ในรถกันเด้อปุ่นน่ะ เอา โอ้ยถึงของเฮ็ดบุญอันผลไม้นี่ก็จะไปเฮ็ดไหวค่ะเดี๋ยวจะเสริมขึ้นไปเลี้ยงกันย่านรถน้ำ
นี่ครับ
ฟ้าวขึ้นค่ะ สถานที่เพิ่นก็บ่กว้างเด็ด มันก็สิขึ้น
เรียบร้อยแล้วจี
เออไปผลไม้ก็ได้ครบ แนวนี่ก็ได้ครบข้าวเปียกแนวเฮ็ดบุญแนวไหว้ก็ได้ครบเนาะค่ะ ไปรถห่อนบ่ห่อนค่ะได้ถือน้ำคนละแก้วกับแม่น้ำบักพร้าวอะไรเนาะค่ะมื้อนี้จะเสริมกันคือว่าอะไรเลยนะค่ะมาหาของใส่เอ้ยของใส่สั่นมาซื้อของเนาะค่ะไปเฮ็ดบุญมื้ออื่นก็จะพาพี่น้องไปร่วมบุญน้ำกันนะค่ะอยู่วัดบ้านเรานะค่ะที่จะเสริมนั่นแหละวัดในหมู่บ้านนั่นแหละจะไปเฮ็ดบุญกับเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องจังใดก็คอยติดตามกันนะค่ะ
เรา
แต่ไอ้สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะเสริมฮักพี่น้องนะคะ